สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ FC วลัมเพชรลำเพลินที่เคารพรักสุขุสุขนครับพี่น้อง
เจ้านาคเอ้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมือถือป้าหน่อยสายจ๊วด J1 official ครับขณะนี้เวลาประมาณห้าโมง
ย
เสียงดีเนาะแม่เนาะ
อ่า
น้ำไหลไฟมอ
สุดยอดเลยนะครับพี่น้อง
สี่สิบนาทีครับพี่น้องครับ
ก็ต้องฟังเอาอ่าเสียงเราค่ะเอาเนื้อหา
เกือบเที่ยงแล้วครับตอนครับ กับบรรยากาศ
ครับ
คือ
หลังจากที่ว่าทำพิธีบวช
มาโดยความเต็มใจ
อ่าหน้าเสร็จแล้วบรรยากาศสิทา
หัก อ่า สกุลหน้าวง
บอดโจ
แห่แล้วเป็น
ศานี่
นะครับ
ครับพี่น้อง
หักกันมา
ครับ
ทาแห่
แต่โดดแล้วตั้งแต่พอเขาย่างคุณแล้ว
แห่หน้าแล้วก็สีทำพิธีอุปสมบทต่อครับพี่น้อง
คุณพ่อสงกรารน้ำวงศา
ก็บ่ได้ทิ้งกันจักเทียพอส
เอา ตามมาเบิ่ง
ครับผม
งกรารวงศาเป็นการเป็นงานที่ยังกันมาแม่สุภาพ
บรรยากาศ ตอนใกล้จะเที่ยงครับพี่น้องครับ
ด้วยความหักด้วยความแพง
โอ้คุณพ่อสวัสดีครับผม
เป็นก็ได้มาเบิ่งกัน
คุณพ่อวิรพงศ์ครับผม
มาจังสี่ล่ะอีพ่ออีแม่
เอ่อทีมงาน
ตายก็ได้มาเป็นก็ได้มาบัดนี้เป็นบุญพลากุศลลูกเต้า
ทีมงาน ทีมงานอย่างเกาะ
ได้
ศิลปิน
ไปนี้
มา
ผู้ไทยตัวเราพี่น้องครับ
ในส่งในข่าวข้าวมากคือเก่า
ศิลปินผู้ไทย
อันนี้เขาเอิดบาสายจองสายแน่นเด้แม่
โอ้มากับบอสโจ
แมน
นะครับเป็นพี่เป็นน้องกันคือเก่า
คือบ่ได้ เออ
น้องอุ๋งอิงก็มาครับพี่น้องครับ
คือบ่ได้อีหยังกะสร้างบัดแต่ได้ยินข่าวมาโหลดคันสกุลนี่แล้ว
อืม
มันก็มาคือเก่าเพราะว่าฮักกัน
แม่นครับ
สาธุเด้ออีพ่อ
แสดงว่า
ครับ
สงกรานต์น้ำวงศาขอ
ร่วมตัวอาจสิ
ใส่ละเรายืนอยู่ใส่
บ่ฮู้จักชื่อเพิ่นครับพี่น้องครับ
ไป
โอ้จะบอกอยู่ก็บอกอยู่นั่นเจ็
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
อันนี้มานามของ
ให้เจ้าขึ้น
เพราะว่าไม่เรายืนอยู่นี่
หัวหน้าศิลปินต่างๆครับน้องน้องวิงน้องวิงก็มาครับพี่น้องครับ
เออแม่รับอยู่ไหม ให้อยู่ดีมีแห้งแม่อุตสาก็บ่ได้ถิ่มได้ไล่มาคือเก่า
ครับ
ไปตามเบิ่งบรรยากาศตอนนั้นครับพี่น้องครับ
เฮ็ดจังไดก็มา
ตอนนี้ก็
ฮักลูกฮักเต้า
อ่า
ฮักแพงกันมาแต่ใดแต่ไร
ผู้เราผู้แก่กำลังกินข้าวกินน้ำครับ หลังจากที่พระสันเขาเรียบร้อยแล้วครับ
ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อแม่อุตสาผู้มา
สาธ
กำลังยาง
ทำบุญทำทานมื้อนี้ให้สุขีมันเสมอมันเคี
ุ
แซ่บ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 
ยเก่าเด้อผู้อยู่ก็ได้เด้ออีพ่อเอ้ย
เอา
สุขชดชื่นสมหวังเป็นของลูกลูกหลานหลานๆผู้ทำบุญ
เอาไปเลยก็เป๊กเบียร์ก็เป๊กเบียร์
ขอบคุณมากครับ
มือนี้แม่อุตสากะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญพร้อมครอบครัวน้ำวงศาสู้ผู้สุขคนค่ะขอสวัสดี
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ให้การสนับสนุนนะครับท่าน ขอบขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณแม่อุตสาหมากนะครับ
ห้าง
มาจาก
นายห้างทวีชัยนายห้างทวีชัย
หมอลำ
หนึ่งในสยาม
หนึ่งในสยาม
หักกันแสดงมา
ต้นตำรับอ่าวตาฟางพี่นั่งอ่าวไซนะครับ พี่น้อง ต้นตำรับมันอยู่พี่ เสียงลอยลมมาพบทานศรัทธาทานผู้คอยชมฟ้าเลือกคงยังคอยเสียม ได้อิ่มนานพอท่านเนีย
ตอนนี้ก็ถ่ายคลิปถ่ายเวลาครับพี่น้องครับ
ผู้ฟังเอ๋ยแนวว่าสินบ่ทั้งกาตาทั้งลามบ่นำที
ประมาณสามธรรมาส ตอนนี้พระ เทศก็มาแล้วครับพี่น้องครับสามธรรมาสมาแล้วครับ
ย่านเดนอย่านแต่พอบ่ป่านี้เคยฟังนี้พบขี่ลายที่อายจ้างผู้อื่นมาปีหน้าขอจีไปอยู่น้ำศิลปินผู้ไทย
น้อง YouTube ก็มาครับพี่น้องครับ เสียนนท์หลายคนครับพี่น้องครับมา
เออได้ครับได้ครับฮะ
นะ ตามมาครับพี่น้อง
โอ้กษัตริย์สิมาอยู่น้ำบอดโจได้ติเขาไอ้ขอพิธีแล้ว
อืม
เดี๋ยวไปไป
ก่อน ขออนุญาตแจ้งกำหนดการนะครับขออนุญาตพี่น้องเฮา
จวดจวด
เวลาเที่ยงตรงนะครับเที่ยงตรงเ
กินข้าวกินน้ำยัง
สาธุ
รียนเชิญที่คอยแม่ฟังธรรม
กินข้าวกินน้ำไปยังเนี่ย
ยังไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เทศนาสามธรรมาสเนาะพ่อเนาะ
หากินเองได้
โอเคโอเคโอเคครับผมครับผม
นะครับเที่ยงตรงนะครับเขาต้องกำหนดปีกเวลาให้ได้
ครับ
แล้วพระเดชพระคุณท่าน
จากมือ
อืม
หลวงพ่อพระครู
จากมือ
แล้วจะพยาบาล
ทางวัดป่าทาง
เนี่ย
ครับ
เอ่อพระอุปชฌาย์ก็แจ้งมาแล้วนะครับ
ว่าต้องสิก เปิดวง
เวลา
เปิดวง
ครับผม
ไม่เกินสี่โมงครึ่ง
หรือออกพรรษาอาจจะบ่สีก็ได้ยังสิรับกฐินไปเลย
นะครับเอาเป็นว่าเขาเตรียมตัวก็คือบ่ายสองเตรียมตัวแห่
เราคือเนาะ
รับกฐินรับกฐิน
ตามเส้นทางก็คือจากนี้นะครับจากแยกเข้าข้างหน้าข้างข้างบนเข้านี่แหละนะครับแยกบ้านพระลูกแม่ป่าเข้านี่แหละ
เอา เอา ขออนุญาตครับเด้อครับโอ้สุดยอดครับทีมงานไลฟ์สด ครูน้อยครับน้อย
เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้าย แล้วก็แจ้งไปทางท่านอปพรนะครับทีมงานชลบที่ท่านเอ่อผู้ใหญ่วรรณชัย
อ้าวตายคลิปตายคลิปตายคลิป
ได้ แจ้งทีมงานไว้นะครับเส้นทางก็คือขึ้นจากแยกมองนาบ้านเข้านี่แหละ
เก็บตกบรรยากาศเก็บตกบรรยากาศโอ้สวัสดีครับครับ แม่แม่พี่หอยไม่มาป่ะ
เลี้ยวซ้ายขึ้นทางตะเวนออกไปทางบัวริมบึงนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาไปสุดที่ไฟแดงแล้วย้อนสอนนะครับย้อนสอนเอ่อแลนเส้นฟังสวนเล่น
จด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  อันนี้เก็บตกบรรยากาศให้พี่น้องเบิ้งครับพี่น้องครับ
ย้อนสอนกลับไป ไปเลี้ยวทางซอยวัดกลาง
โอ้
นะครับ
แจกของกันมาหลายครับ
เข้ามาแล้วก็จังสีเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึงออกไปทางปัดปา เวลากำหนดนะครับรถแห่กับแห่ไปแต่เริ่มสตาร์ทนี่บ่ายสอง
ใครเนี่ย
นะครับกำหนดเวลาก็คือบ่ายสองแล้วก็
ว้า โอ้
สี่โมงสี่โมง
จำไม่ได้เลยสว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 ย
สิบห้า
ตามมาครับพี่น้องครับ
เออสี่โมงสิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีนาคต้องฮอดอุโบสถหรือฮอดโบสถ์นี่คือกำหนดเส้นทางที่ทางเอ่อเจ้าภาพได้ว่างไว้และกระทั่งประสานกระทั่งถูกต้องเอ่อพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อพระครูพระอุปชฌาย์
กับข้าวขายดีกับข้าวเบิดอีกแล้วไป มา จวดจวดจวด
นะครับ
แสดงว่าแสดงว่าแซ่บหมดแล้วแซ่บ
เพราะฉะนั้น พอนาคก็จะกะเก็บตัวให้ว่างสักวันนะครับท่านพิเทศเที่ยงนะครับเที่ยงตรงตอนนี้เหลืออยู่เอ่อสิบสิบเจ็ดนาทีนะครับเพราะฉะนั้นที่พออีแม่เขามาฟังเทศน์ฟังธรรมก็คือ
อ่า ทีมงานเป็นทีมงานลูกหลานนะครับนี่ ทีมงานนามวงศาเลยครับนี่ไม่ธรรมดานะครับนี่ จวดเลยครับนี่ จวด
เวลาเที่ยงตรงนะครับเอ่อเรียนเชิญมาเด้อเพราะว่าท่าน
แผนกล่างถ้วยก็ล่างถ้วยแผนกเฮ็ดกินแผนกเฮ็ดกินครับ
เอ่อ พระเดชพระคุณนะครับพระอาจารย์ตามสามารถเป็นสิทธิ์แล้วเที่ยงตรงนะครับ
อาจจะโต๊ะบา
ขออนุญาตนะครับ
ขาดตกบกพร่องเนี่ยจะน้อยครับพี่น้องครับบ่เป็นหยังครับขอโทษขออภัยไปล่วงหน้าเด้อครับ
ฝากประชาสัมพันธ์ครับพี่น้องผู้ใดเห็นโทรศัพท์ผมเด้อ
ได้กินข้าวกินน้ำหรือเปล่าแม่
นะครับโทรศัพท์หายหนึ่งเครื่องนะครับ
อย่าลืมกินข้าวกินน้ำนะครับเด้อ
มันตกจะว่าหายหรือว่าเสีย
ว่าแล้วเสีย
นะครับพี่น้อง
อืม
เสีย
จวด
เสียเสียแล้วไปซื้อน้ำบอลโจแล้วพี่น้อง
โอ้แม่ครัวสาวน้อย
เออน้ำบอลโจก็ได้มูเจ้าสิได้
แม่ครัวสาวน้อยก็มาบัดนี้โอ้
เรื่องโอ้
นะ
อ่านะครับ
เราคือเนาะ
ขอบคุณไม่ใช่ของหนู
คุณนายว่าไงคุณนาย
เป็นเด็ดขาดเลย
ประชาสัมพันธ์นะครับรถโตโยต้านะครับ
จวด ว่า เอาโอ้ครับ
ขอพึ่งหอหีบ
ทีมงานล้างถ้วยล้างชามไป
สี่เก้า
ล้างจานครับพี่น้อง
ห้าเก้าขอนแก่นนะครับพี่น้องอ่านายเพิ่นสิเมื่อบ้าน
มื้อแรกนี่โต๊ะจีนได้มาเลยพี่น้องครับ
เพิ่นสิไปธุระต่อ
ตอนนี้ครับฟังเทศน์สามสามารถแล้วสก่อนครับ
ขอขยับรถท่านด้วยนะครับ
ฟังเทศน์สามสามารถเสร็จแล้วก็จะแห่นาค
รถโตโยต้าขอพึ่งหอหีบ
บวชเสร็จแล้วก็ตอนแรกมาก็ไปเบิ่งหมอลำครับ
4959 ขอนแก่นนะครับพี่น้อง
จักเขาใส่ พระเนี่ยไปเบิ่งอยู่บ่พระไปเบิ่งอยู่บ่ครับบวช
ขอบคุณมากครับ
อันประกาศจักหน้อยก่อนบอกบุญ
เสร็จ หรือจะให้อยู่ในวัดบ่หรือว่าจั่งใดครับ
พี่น้องเฮาผู้
ต้อง เบิ่งพยาบาลสายจวดว่าสิพาไปบ่ครับคันพยาบาลพาสายจวดพาไปก็ไปครับ
บ่ได้มาฮอดจอดถึง ผู้เพิ่นมาอำนวยอวยพร
ครับผมยังบ่ทันเอาครับยังบ่ทันเอาครับ
อำนวยอวยโชค เอ่อทางด้านเป็นจตุปัจจัยเนาะนะครับ ศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทย ตอนนี้หลายๆคนก็โอ้ยลุงโจเอ
กินข้าวกินน้ำยัง ครับผ้ม
ย อันเอื้อยครับอ้ายบ่ได้ไปฮอดอ่าบ่ได้มาฮอดบันแพงดอกแต่ว่าขอเบอร์บัญชีขอเบอร์บัญชีจากร่วมบุญพอสงกรารแน่พะนะ
โอ้ครับพี่ครับ
เออ ก็เลยให้เบอร์บัญชีไป
พอพี่เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งกัน
ได้ข่าวว่าพี่จินตลากับซอยงานเขาคือกัน
ข้างหลังซอยจุตามนาคครับตามนาคกำลัง
มา
โอ
ซอยจุ
มา
เคครับ
สดๆนะครับ เริ่มต้นที่
ซอยจุหมดหรือยัง
น้องเวียงนฤบลแกมมี่โกสามพันบาท
ขอบคุณมากครับสาธุนะครับพี่น้องน้องเบียงนะทุกคนนะ
พี่
น้องเบลนิพาแกมมี่โกสองพันบา
โอ้
น้องเบล
ทางพี่ก็มีนะพี่ไปซอยจงซอยจุนะพี่ครับพี่น้องครับ
ท ปูเอเซอร์
ไปผู้ครับพี่น้องครับ
นะครับอ้ายฮ่องกง สองพันบาท
สองพันบาทเนี่ย
โอ้ยสดๆนะครับ สดๆโอ้ยจวดจวดจวด
เรา
ตอนนี้มืดแล้วตอนนี้ครับ
พี่จินตราภูลาภห้าพันบ
เอา ตามเบิ่งกันพี่น้องครับ
พี่จินตลาพุลาห้าพันบาทวันนี้ทำขึ้น
าท
ตามนี้ก็จะเป็น
เสียต่อนะครับเจ้าของผับ
รถแห่ครับพี่น้องครับ ไหนมาแม่รถแห่ไหม
แบบไหน
นะครับเจ้าของผับหมอลำอินดี้
รถอย่างก็ รถที่จะใส่ นาคกับทีมงานนะพี่น้องครับ
หมอตำอินดี้
ห้าพันบา
รถที่ใส่
ห้าพันบ
ท
แห่นาค
าทนะครับพี่น้องนะครับขอบคุณหลาย ๆ นะครับ เสียเสียต่อ
โอ้
อ่าผับอินดี้นะครับ
กินแล้วบ่ซอยจุกินแล้วบ่
อ่าฝากอ่าได้หาพันบาทครับพี่น้องสำหรับงานนี้นะครับสำหรับ
นะครับ
อ่าหมอทำอินดี้เด้อนะครับ
ทีมงานไลฟ์สดบ่าวผู้ไทย
พี่น้องฝากด้วย
หมอลำอินดี้บ้านดุง
ครับ จวด
จังหวัดอุดร
บ้านดุง จังหวัดอุดรนะครับพี่น้อง
เที่ยวที่ไหนไม่สนุกไม่ถูกใจผับเด็ดอีสานบ้านเฮา
เอาพี่น้องครับ
สวยงานมือนี้ทั้งหมด
สำหรับคลิปนี้
ห้าพันบาทเสียต่อ
5,000 บาทขอบคุณมากครับ
น้องสำเร็จกันเด้อ
นะครับ
เสียต่อนะครับ
ครับเด้อ
คุณเลขาสุธารัตน์แม่น้องชิมจากเกาหลีใต้
เบิ่งงานมาแล้วก็ดีแม่สุขชนครับ รับรวยตลอดที่
ห้าพันบาท
โชคดีตลอดไปครับพี่น้องครับ
ครับจากเกาหลีใต้ 5,000 บาทนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง
แมนครับ
ทาง
ลุงตู่ป้าหน่อยสายจวดพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปครับ
แล้วก็ นะครับพี่เพชร สหรัฐนะครับคนที่แต่งเพลงให้นุ่มโจนี่แหละครับ
พี่เพชรสหรัฐ
เพลงจบแบบเท่ๆนี่แหละ
เพลงไหนก่อน
บ่ได้จบแบบเท่ๆอันนี้ครับบ่
อันนี้มันจบไป
ไทยไทย
บ่ท่านได้จบเดี๋ยวที่มีมาอีก
ไปต่อมาได้
ไทย
เออ
เออ นะครับพี่น้อง
ไทย
พี่เพชรสหรัฐนะครับ รวมบุญงานแจกเขาพอสงกรารห้าพัน.
เอา